สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือวิวรีวิว สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่อยากจะขายของออนไลน์ อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่ไม่รู้จะไปเอาสินค้าที่ไหนมาขายดีนะคะ แล้วเราก็ติดตรงที่ว่าเราไม่ชอบที่จะสต็อกสินค้า เราไม่อยากจะมีสินค้ามาสต็อกกองๆไว้ที่บ้านใช่ไหมคะ
No.
ซึ่งวันนี้นะคะแอปพลิเคชันที่วิวจะมาแนะนำนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ชื่อว่าแอป youpik นั่นเองสำหรับภายในแอปนี้นะคะ ก็จะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากสต็อกสินค้า แต่ว่าในแอปนี้เขาก็จะมีสินค้าให้เราเลือกซื้อเลือกขายกันได้อย่างมากมายนะคะ
Okay.
ซึ่งวิธีการทำงานของเขาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถที่จะสั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน เสร็จแล้วเราก็กรอกชื่อที่อยู่ของลูกค้า แล้วก็ให้ทางทางร้านในแอปเนี่ยแหละค่ะ ส่งสินค้าไปหาลูกค้าได้เลย เราก็แค่ให้ลูกค้าโอนตังมาเราโอนตังให้ที่ร้านแล้วเราก็เก็บกำไรไว้ได้เลยอย่างนี้ง่ายมากๆเลย
Wow.
เดี๋ยวไปดูกันค่ะสำหรับเจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็ชื่อว่า youpik นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะโหลดไปได้ โหลดกันมาใช้ได้เลยนะคะซึ่งเจ้าตัวแอปนี้นะคะ
Okay.
เขาก็จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายรายการนะคะ สากกะเบือยันเรือรบนะคะ รถยนต์ค่ายใหญ่ ๆ ก็เข้ามาขายกับเขาด้วยนะคะ ก็
Wow.
พวกเซลล์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์เปิดเพจ มันมีคนที่แบบว่าเปิดเพจขายรถใช่ไหมคะ แล้วถ้ามีใครที่จองสั่งซื้อรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะคะ ตัวแทนของรถอ่ะเขาก็จะโทรหานัดแนะลูกค้าไปจองรถกันหลังจากทำสัญญาซื้อขายเสร็จ เรานะคะก็จะได้ค่าคอมในการขายรถด้วยค่ะ แต่เราไม่เน้นตรงนั้นนะคะ วันนี้วิวจะมาสอนวิธีการง่ายๆที่เราแชร์สินค้าสินค้าที่วิวเลือกแชร์ก็จะเป็นพวกสินค้าแฟชั่นต่างๆนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆ ของผู้หญิงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งราคาก็ถูกมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน สมมุติว่าวิวจะเลือกแชร์กางเกงยีนตัวนี้แล้วกันนะคะ ก็กดแชร์ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีปุ่มให้เรากดแชร์นะคะ ซึ่งที่โพสต์เนี่ยเขาจะบอกได้ว่าถ้าเราแชร์สินค้าตัวนี้ลงไปที่หน้า Fanpage หรือหน้าเฟซเรา แล้วมีคนกดสั่งซื้อเราจะได้ค่าคอมเท่าไหร่นะคะ ก็กดแชร์ กดแชร์ได้เลย ตอนนี้วิวก็ลิงก์ไว้กับ Fanpage ใช่ไหมคะ วิวก็เลือก Fanpage ของวิวนะคะ ก็เลือก Fanpage ไปกดยืนยันค่ะ กดยืนยันเสร็จแล้วเราก็ดูแคปชั่นที่เขาแต่งให้เรานะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถที่จะปรับแก้ไขแคปชั่นตรงนี้ได้เลยนะคะ อันเนี้ยวิวจะสอนสองวิธี วิธีแรกก็คือเป็นวิธีที่เราบวกราคาไปเลยนะคะ เราก็บวกราคาเข้าไปได้เลย อ่า ตัวนี้นะคะวิวก็จะบวกราคาเพิ่มไปเป็นสักตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ วิวก็ใส่ไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ลบลิงก์ที่อยู่ข้างหน้าเขานะคะ กดลบลิงก์ไปได้เลย อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดยืนยัน หลังจากกดยืนยันแล้วก็กดโพสต์ลงไปบน Fanpage ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ สินค้าของเราก็ไปปรากฏอยู่ที่เพจของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไปปรากฏแบบไหนนะคะ อ่าตอนนี้วิวก็จะเข้าไปที่หน้าตาของเพจของวิวที่แชร์ไปเมื่อกี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ มีแล้วนะคะ มีรูปให้เราพร้อมแคปชั่นนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อมานะคะ เราก็แค่ให้ลูกค้าโอนตังมาให้เราอ่าพอลูกค้าโอนตังมาให้เราเราก็กลับไปที่หน้าเดิม หน้าของ ยูพิค นะคะ แล้วก็ไปกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เราก็กลับไปสั่งซื้อที่กางเกงตัวนั้นตัวเดิมนะคะ พอเรากดสั่งซื้อเขาก็จะให้เราใส่ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งค่ะ เราก็แค่ใส่ชื่อที่อยู่จัดส่งของลูกค้า จากนั้นนะคะแอปพลิเคชันก็จะทำการส่งสินค้าไปให้ลูกค้าอย่างทันทีเลยค่ะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีที่สองกันซึ่งง่ายมาก และอยากจะบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่แบบว่าว้าวและ Amazing มากๆเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือเราก็เลือกแชร์สินค้าเหมือนเดิม แล้วก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราจะแชร์อะไรดีอะวิวจะแชร์เป็นรองเท้าคู่นี้ละกันนะคะวิวก็กดแชร์เหมือนเดิมค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะวิวจะไม่ลบลิงก์ออกไปอ่ากดแชร์เหมือนเดิมเลย แต่นะคะเราจะใส่ลิงก์เอาไว้เลยให้ลูกค้านะคะ สามารถที่จะกดสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์นี้ได้เลยค่ะ นี่ซึ่งก็คือลิงก์ที่เราไม่ลบนะคะ แล้วก็กดโพสต์ลงไป หลังจากที่เราโพสต์ลงไปนะคะ หน้า Fanpage แล้วมีลูกค้าคนไหนมากดสั่งซื้อเขาก็ไปทำการโหลดแอปแล้วสั่งซื้อของเขาเอง ตามปกติเลยนะคะ พอเขาสั่งซื้อเสร็จเราก็จะได้ค่าคอมเฉยเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ วิธีนี้แค่เขากดที่ลิงก์ที่เราแปะเอาไว้แค่นั้นเองง่าย ๆนะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นแอปค่ายยักษ์ใหญ่ค่ายเดียวกับ Lazada เลยนะคะ เราก็จะได้ใบเสร็จเป็นแบบ Lazada เลย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ถ้ามีใครมาซื้อสินค้าผ่านแอปนี้ โดยที่เขาอ่ะเป็นคนคลิกลิงก์จากลิงก์ของเรา ไม่ว่าเขาจะซื้อซ้ำกี่ครั้งเราก็จะได้ค่าคอมทุกครั้งเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนที่เราอ่ะจะไปสมัครรับค่าคอมของเขาได้ เราจะต้องอัปเกรดตัวเองเป็น YouPicker ด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะเรียกกันว่า YouPicker เนี่ยแหละนะคะ ก็จะมีสินค้าให้เราเลือกซื้อ แต่ว่าขั้นต่ำของเขาก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วิวก็เลือกซื้อหม้อมาหนึ่งใบนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการสั่งซื้อชุดว่ายน้ำมาอีกหนึ่งชุดนะคะ เพราะว่าราคาเขาถูกมากนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ ว่าคุณภาพสินค้าเป็นยังไงบ้าง อันนี้สั่งไปอ่ะใช้เวลา หก วันนะ กว่าของจะถึงนะคะ ส่วนชุดว่ายน้ำนะคะ สั่งวันนี้ไม่ก็วันกว่าๆของก็ถึงเลย ถือว่าถึงเร็วมากๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็น ซี โอ ดี ค่ะ เรามาเปิดของชิ้นแรกกันก่อนเลยค่ะ ก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่ฉันไม่อยากสต็อกฉันจะทำยังไงดีนะคะ แอปนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ เพราะว่าสินค้ามีเยอะมากการนิยมการนิเย่เขาก็มีนะคะครีมเคริมอะไรมีหมดเลย แทนนี่คือหม้อที่สั่งไปนะคะ นี่เป็นหม้อเป็นหม้อแบบหม้อต้มไฟฟ้าเออ ดูซิว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ก็ใช้เวลาจัดส่งกันถึงหกวันเลยทีเดียว เป็นหม้อสองชั้นนี่ค่ะทุกคน นี่เลย ดึงมันออกมา อุปกรณ์ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ฝาเฝอก็ยังโอเคอยู่ เขาบอกว่ามันเป็นหม้อที่แบบว่าไม่ติดกระทะ เป็นหม้ออย่างนี้นะคะ อุ่นต้มนึ่งอะไรได้หมดเลย แล้วเขาก็มีให้เราถึงสองชั้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฝาแบบน่ารักน่ารักนะคะ ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เราก็สามารถที่จะเริ่มโพสต์ขายสินค้าและรับค่าคอมจากเขาได้เลย มีปลั๊กมาให้ด้วยนะคะ เป็นหม้อไฟฟ้าก็ใช้ประกอบอาหารเหมาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กหอนะคะ เราก็เสียบมันเข้าไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ สินค้าชิ้นแรกของเรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็อัปเกรดตัวเองเป็น YouPicker เรียบร้อย หลังจากเราอัปเกรดตัวเองเราก็เริ่มโพสต์ขายกันได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูสินค้าชิ้นที่สองนะคะ มาดูว่าจะได้คุณภาพกันไหมนะคะ สั่งไปเป็นชุดว่ายน้ำค่ะ เห็นสีแล้วนะคะ สีตรงปกค่ะ สั่งสีชมพูไปแต่แต่นี่เลยชุดว่ายน้ำบรรจุอย่างดีนะคะ บรรจุอย่างดีเลย มีถุงซิปให้เราด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่าชุดเป็นยังไงนะคะ เป็นชุดรอไปเที่ยวภูเก็ตนะคะ ก็แอบเซ็กซี่นิดนึง เออ ไปเที่ยวภูเก็ตมันเบาไม่ได้ใช่ไหม นี่เลยค่ะ ไม่เห็นภาพเนาะ อย่างนี้ไม่เห็นภาพแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้านข้างนะคะ ว่าชุดหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่แล้วก็เป็นชุดว่ายน้ำอย่างนี้เลยนะคะ ทูพีซสองชิ้นนะคะ แหม สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าประทับใจสินค้าทั้งสองชิ้นนะคะ เราก็สามารถไปโพสต์ขายทำการตลาดกันได้เลยแบบง่ายๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะโหลดนะคะวิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง หรือคุณไปหาโหลดใน Play Store ก็ได้นะคะ เอารหัสที่ให้ไปค่ะ อ่า ก็แค่ใส่รหัสนี้นะคะ ว่าวิวเป็นผู้แนะนำให้กับคุณนะคะ เสร็จแล้วก็ทัก Line มาพูดคุยกันค่ะ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยววิว train ให้คุณเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย